อืม
ทำไมไม่ตลกแล้ว ก็ไม่มี
โอ้ยเช็ดน้ำลายออกเนาะ
ก็ไม่มีเพื่อนคุยใช่ไหม ก็ไม่มีเพื่อนคุยใช่ไหม
โอ้
ยายอิงก็ยังไม่กลับหรอกยายอิงก็อยู่ปทุมธานีเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้ดูเล่นน้ำลายดูเล่นน้ำลายดูเล่นน้ำลาย
โอ้ยยายอิงยังไม่กลับหรอกเดี๋ยวไอริน
อืม
เดี๋ยวไอรินก็ได้ไปกรุงเทพหรอกเดี๋ยวไอรินก็ไปได้ไปไปดูไปดูเหนียวเหนียวเหนียวหรอก หันหน้าหนีพี่อ่ะ
เอาไอ้พักก็ไปคุยกับน้องที่เอาหน้าไปใกล้ๆน้องที่
สวัสดีเอลินมาเล่าเรื่องผีกัน
เปลี่ยนเสื้อแม่เสื้อเปียกแม่
เลอ
อืมมันนอนไม่ได้นี่
เปียกหมดเลยเหรอ
เปียกหมดเลยถามอีหลาดู
เปียกจริง
โอ้ทำยังไงให้เปียกขนาดนั้น
น้ำลายเนี่ยอันนี้เปียก
รุนใจ
ทำยัง
เปียกหมด
แบบจะบ้า
ไงให้เปียกขนาดนั้น เปียกขนาดนั้นล่ะคะ
ก็เปียกขนาดนี้เลยค่ะ อื
อืม
อื
ม สดชื่น
ม อ
กำลังจะหอมไม่ได้หอมเลย
ื มเอาหอมพร้อมกันโอ้โหโอ้โห
อืม
สดชื่
โอ้โห
อื
น
ม อืม่
สดชื น สดชื่น
เนี่ย สดชื่นนะคะ